สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ช่อง YouTube ไฝทอง Channel และกับพี่น้อง FC หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรค่ะเมื่อนี้แม่ไฝรายงานข่าวสดๆจากบ้านหนองทุ่งมนค่ะบ้านหนองทุ่งมนอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะบรรยากาศตอนนี้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เรามาเริ่มกันที่แผนก costume นะคะแผนก costume ของเราเริ่มทำงานกันแล้วนะคะ <coughs> วันนี้แผนก costume ทำไมได้ทำงานเร็วจังเลย เริ่มทำงานกันแล้วตั้งแต่บ่ายกว่าๆบ่ายโมงกว่าๆค่ะพี่น้อง
ทำเสร็จแล้วก็พักผ่อนแม่
จ้า
ก็ต้องรอเวลา
มันสะดวกกันเลยเฮ็ดตะเวนมันบ่ลูก
แม่ ก็ต้องรอเวลาอยากเขาถือว่าตากฝนไม่ได้ตัวพร้อม
มื้อนี้สถานที่กว้างขวางคักกว้างจะไม่มีหม่องสินั่ง <laughs> มือกว้างกับกว้างอีหลีมันบ่หว่า โอ้ยหัวสีแดงโชว์กันโชว์จักหน่อยกันนะจ้าโชว์สั้นขึ้นสวยๆกันนะอันนี้เพลงหยังหวานนี่
ของหัวหน้านกเปิดหันหน้าไป
อ๋อ
เปิดตัวหัวหน้านก
อันนี้เพลงเปิดตัวหัวหน้านกพงศกรนะคะสีแดง
สีแดงกับสีขาว
คุณน่ะนี่แม่สะอ่อนอันที่เอามาเลี้ยงกันไว้ยังสี่แม่นี่แม่ เห็นไหมสวยครับ วันนี้ชมฟรีเนาะกัดเนาะ
ชมฟรีสอดแจ้งคุณแม่
วันนี้ชมฟรีเมื่อคืนที่ว่าปฐมล้ำอยู่นี่มันบ่ด้วยคนละมอง
ที่เดียวกันแม่แจ้งให้การสอดแจ้งให้การ
อ๋อ เมื่อคืนมีปฐมบันเทิงศิลป์แสดงอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้อง นี่น้องๆเตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วค่ะกางเต็นท์กางหยังคุณน่ะ มันกว้างแห้งมานี่ สถานที่กว้างกว้าง น้องโยกางเต็นท์ให้ใครคะ
ของแม่สุริยาครับ
อ๋อ มีหลายคนใช่ไหมดูแลให้หลายคนใช่ไหม
6 คนครับทั้งหมด
ป้าดที่โท อันนี้ของแพรวธิดานะคะ เต็นท์สีส้มนี่ของน้องแพรวธิดาเนี่ยของแม่ไฟอันแดงๆเนี่ยน้อยต้อเออยู่นี่ค่ะ แม่ไฟสมัครอยู่ไกลๆหมู่ดอกอยู่สันโดษห่างๆหมู่มาเบิ่งบริเวณงานหนาไปที่พี่น้อง วันนี้อากาศไม่หนาวนะคะวันนี้อากาศไม่หนาวเมื่อเช้านี้หนาวค่ะเมื่อเช้านี่นอนตื่นขึ้นรู้สึกว่าสีหนาวๆแต่ว่า พอสายๆมาเที่ยงๆรู้สึกว่าอากาศสิอุ่นร้อนๆจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อคืนปฐมบันเทิงศิลป์กับล้ำอยู่นี่ประสันพี่น้องจ้า อ้าวสาดจองไว้กับมี เวทีของเราใกล้จะเสร็จแล้วเพราะว่าเมื่อคืนเราว่างหนึ่งวันนะคะ พูดนะพูดบวชพี่น้อง พูดบวชค่ะ งานปิดทองฝังลูกนิมิตพี่น้องจ้า บ้านหนองทุ่งมนเด้อพี่น้องบ้านหนองทุ่งมน อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูจ้า อยู่บ่ไกลจากศรีบุญเรื่องอยู่บ่ไกลจากตัวอำเภอศรีบุญเรื่องเด้อพี่น้อง หม่องแสดงโอ้ยสถานที่สมาดีแต่พี่น้องมึงเป็นทงหน้า สถานที่เป็นทงหน้า ได้แม่ไฟสภาพพี่น้องย่างเลาะไปเบิ่ง <coughs> พูดน่ะ พี่น้องกว้างกว้าง สถานที่กว้างขวางคัก พูดได้ไหมน้องสปายบ่นั่นสปายไปไหนมาเนี่ย แม่นอีหลี สปายไปไหนมา ไปใส่มา ของขายหลายบ่ มีรถกาแฟไหม รถกาแฟรถขายกาแฟมีบ่
เนี่ยตามร้านค้า แอมครับเนี่ย
ครับแม่จะไปหากินกาแฟฮ้อน
ไปหาสายแบต บ่มีแบต
<laughs> เอาเมื่อคืนบ่ได้ไปวัดน้ำหมู่บ่ได้ชาติไว้ติ
มาเตยล่าอยู่นี่
โอ้เลยถามหมู่อยู่นี่บ่ลูก
ไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านแล้วก็ออกมากับมันมาเตยล่าไปน้ำไอ้นก
ครับครับ อ้ายมาฮอดแล้วบ่
บ่ ไปน้ำไอ้แล้วก็ มานี่แล้วก็ไปน้ำพี่ปุกกี้ไปให้พี่ปุกกี้ไปส่งหาหมู่อยู่วัด
ครับ
พี่น้องจากจะมีสัญญาใจ นะครับต่างเข้ามาวันนี้นะครับมาเกี่ยวเยี่ยมสถานที่นะครับ
พี่น้องในงานมีหมอลำซิ่งพร้อมค่ะยามมังเว้น
นาฬิกาสีทอง
อันนี้คือพระอุโบสถนะคะ
นะครับเพิ่นก็ได้บอกยี่ห้อแต่ว่าลูกหลานเพิ่นให้มามอบให้ก็เลยมาประกาศหา
พระอุโบสถที่ฉลองเด้อนี่พี่น้อง
กับโมเมนต์ของเจ้าของก็ให้เอามาไว้ที่กล่องในการเด้อ โทรศัพท์ ที่ก็เห็นมีอยู่สี่เคียง นะครับที่มีอยู่ไอโฟนเคียงหนึ่งนะครับที่บ่เห็น กันเฮาเอาไปแล้วก็สบายอกก็สบายใจ นะครับไก่มาเอามาขึ้นเพิ่นอยู่กล่องอำนวยการเด้อพี่น้องเด้อ
นี่บริเวณงานพี่น้อง มีสอยดาวพร้อม มีหมอลำซิ่งมีสอยดาวมีมหรสพหลายอย่างหลายแนวจ้าพี่น้อง
โอ้ยขออนุญาตไปฟ้อนใส่หมอลำสักหน่อยได้เป็นอย่างเออ ผมจ้างหมอลำมาแพงแพงแต่บ่เห็นหน้าหมอลำหมอลำเป็นสาวจนว่าเพิ่นได้ผัว โอ้ยจะเป็นตาอ่อนซ้อน ลูกศิษย์กับพ่อโส
สอยดาว ปาดของรางวัลมีแต่งามๆตะกร้ามีแต่สวยๆ
ได้ยินเสียง ต่อไป ไปสัมผัสกับหน้าเวที
แต่แม่ไฟที่ซอยดาวกันอยากได้ตะกร้า
ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณน้องนง นะครับจากสถานีวิทยุ นะครับ
มาลุ้นกันว่าแม่ไฝซื้อบัตร3ใบนะคะ3บัตร100จะได้อีหยังแน่ค่ะพี่น้อง เอา3บัตรจ้า3บัตร3บัตร100แม่ต้องทำอย่าง3บัตรแม่3บาท
จ้าจำเลยค่ะ
จ้า มาลุ้นน้ำกันค่ะว่าย้ายไฟจะได้อย่างแน่ แล้วถ้าบุญถ้าวาสนาจะได้ตะกร้าไหมแม่
จ้าสมพรปาก
เอาลงให้บ่น้อให้นี่น้อ ได้อะไรนะ
หมอนเชียน
จ้า
ขนม แล้วจะเปลี่ยนเป็นน้ำยาล้างจานให้ ผงซักผ้าที่จะปรับผ้านุ่มครบชุดเนาะ
ว่าเอาหมอนว่าหมอนหลายใบแล้วเปลี่ยนได้บ่ จะว่า
เอาผงซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่ม
จ้าจ้า คอนบอยเดี๋ยวนี้มาเฮ็ดบุญนั่นแม่สาม ผู้ละสามผู้ละร้อยผู้ละร้อยบุญคุณพ่อคอนบอยนี่ ที่พ่อให้ได้ตะกร้าเด้อให้ได้ของใส่ สะอ่อนของข้าเจ้ามิตรงามๆนี่แม่ไฟได้แล้วเอาไปซักผ้า พี่น้องนี่ค่ะคือทางออกไปเบิ่งหมอลำเด้อบัดนี้เด้อจากบริเวณวัดออกไปเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดดีดีพี่น้องเบิ่งดูนี่
ครับสำหรับตอนนี้พี่น้อง
จ้าหมอลำนั่นล่ะค่ะค่ะผู้ดับเวทีหมอลำอยู่ไกลๆพุ่นพี่น้องเบิ่งเพิ่นเฮ็ดดีดีค่ะ
วัดวิเศษ
เอาสำหรับคลิปนี้แม่ไฟขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามนะคะ